ทุกคนวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาทำกับข้าว เราไม่ได้มาทำอาหารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเราจะพาผู้ชายมาเปลี่ยนหลังคาใหม่ค่ะทุกคนค่ะร้านที่เรามาก็คือเป็นร้านประจำของเราอยู่แล้วนะคะ ชื่อร้านว่าอ่าพี่ป๋องซอยอ่าพี่ป๋องบายซอยดีนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยอันนี้กำลังแบบว่าขึ้นเขียงล่อซางอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะซางค่ะแต่เหมาม้อยหอยสังอยู่เนาะทุกคนเออ จะบอกว่าบรรยากาศร้านก็คือแบบว่าอารมณ์เหมือนประมาณแบบถ้าเป็นนางกินกาแฟอยู่คาเฟ่อย่างประมาณนี้ค่ะคาเฟ่เล็กๆข้างทางอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะบอกว่าแบบเขาก็บอกน้องหัวมวนกันปกติเพราะว่าเขามาบ่อยมาดูอะไรเนี่ยก็บอกถือกันบอกถือข้อกันค่ะทุกคนค่ะอะไรประมาณนี้เออนี่ ก็เริ่มแล้วนะจ๊ะเริ่มแบบว่าดำเนินการแล้วเริ่มขึ้นเคียงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสิบอกว่าเราตัดผมดี แล้วเราก็เว้าดีพร้อมค่ะทุกคนค่ะแล้วเราก็เว้าม่วนม่วนวงเล็บหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกค่ะ จริงๆแล้วก็คือเรากับช่างก็คือแบบว่าคุยหยอกล้อกันอย่างนี้ปกติเนาะทุกคนเนาะอุ้ยเบื้องบรรยากาศทุกคนค่ะ แบบไฟเฟยของเทิงแบบว่าแอร์เย็นฉ่ำฉ่ำค่ะทุกคนค่ะแอร์ฉ่ำมาก อันนี้จะบอกว่าเขาไม่ได้ให้มารีวิวนะทุกคน อันนี้มารีวิวเองให้เขาเนาะทุกคนเนาะเออกระทายเขากันยังขาวอย่างประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะกระตัดไปเลยค่ะตาทรงเก่าทรงเดิมของคุณชายเฮาแหละ ไม่ว่าทรงไหนก็ล้อหล่อเนาะเออแฟนใครก็ไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักอุ้ยคุณดิมีความแซวเออนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าผู้ใดที่แบบว่าว่าท่านเคยมาตัดกะจะหายพิกัดไปได้นี่เลยนะคะเด้อทุกคนค่ะ พิกัดก็จะอยู่ตรงทางออกป้อมสองนิคมเหมราชนะคะ ทุกคนค่ะตรงขามร้านลองมานัวเนาะทุกคนเนาะเออจะบอกว่าเขาตัดดีอีหลี ผู้ใดเคยมาแล้วก็คือแบบว่าเลิศถือใจ ผู้ใดท่านเคยมากะไปลองดูนะคะ ทุกคนค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็สร้างบอกแบบว่าเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะไม่เชื่อก็ลองไปดูรับรองว่าจะติดใจแน่นอน